หายไปนานมากเลยก็กราบสวัสดีด้วยนะครับนะโอ้โหแล้วเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะพวกกี่ที่ผมเว้นไปนี่ผมแบบโอ้นานมากล่าสุดที่ผมทำมาหนึ่งเดือนที่แล้วโอ้ my god หนึ่งเดือนที่ผมไม่ได้ทำ YouTube โอ้โห my god ผมพอผมไม่ <laughs> คิดคอนเทนต์ไม่ออกครับผมคือคิดคอนเทนต์ไม่ออกเลยอันนี้แหละ คิดคอนเทนต์ไม่ออก เออ ลืมอะไรไปหมดแล้วผมอะ เดี๋ยวเล่นเกมไม่บัวแล้วแค่เนาะไม่มีอะไรเล่นแล้วผู้ชม มาไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยว เล่นเกมเบสบอลเลยแล้วกันนะครับนะบาย let's go
มา <coughs> เรียกเปิดเสียงนิดนึงนะครับ มันต้องสลับวางอะทำไม่ได้ <laughs> นี่มันต้อนรับเลยปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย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  มาเอาใหม่มันทำให้ผมร่วงนะครับมันทำผมร่วง โอ้โหธนู มาดิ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  โอ้โหโอ้ นั่น ล่วงล่วงล่วง ล่วงล่วงอืม โอ้โหเป็ดตกปลาโอ้ เนิร์ฟคนทิ้ง ชอบใช้เป็ดตกปลาเหรอเจอธนูหน่อย ไม่โดนสักนัดเลย เอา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  ไอ้นี่มันเป็นตัวชอบไล่ต้อน โอ้โห ผู้ชมโอ้ยเป็ดตกปลาเนาะ ไม่ต้องมาแกไม่ต้องมา แกไม่ต้องมา แกไม่ต้องมา แกไม่ต้องมาแกไม่ต้องมา ไม่ต้องมา ไอตัวนี้มันชอบใช้เป็ดตกปลาผู้ชม เขาใช้เหรอเอาเลย เขาใช้เหรอเอามาเลย โอ้โห อืม โอ้โหผู้ชม อ้าว อ้าว อย่างนี้ก็เสร็จโจรอย่างนี้ก็เสร็จโจร ไอ้นี่โอ้โหผู้ชม เกมเอาออกด่วนไอ้เป็ดตกปลา ผมเกลียดมันมากเลยอ่ะ โอ้โหเป็ดตกปลา เฮ้ย เป็ดตกปลาเนาะ โอ้ยผมรู้สึกเหนื่อยกับไอ้ตัวนั้นมากเลยอ่ะ โอ้ย ผมอยากให้เขาเอาออกเลยไหมผมเกลียดมันมากเลยคุณผู้ชมผมเกลียดมันมาก เกลียดมันมากเกลียดมันมาก เกลียดมันมาก ไอ้เป็ดตกปลานี่ผมไม่ชอบผมไม่ชอบเลยอะเป็ดตกปลาผมอยากให้เขาเอาออกอะ โอ้ย เฮ้ย อย่าเล่นชิวๆเจอไอ้พวกเอาเปรียบไม่เอานะ จะทำคลิปแต่ไม่เอาลงดีกว่า ผมคิดว่าผมจะทำคลิปนะแต่ผมไม่ลงดีกว่า โอ้โห เตรียมกรอบเพชรพร้อมแล้วด้วย หืม จากข้างล่างแล้ว เอาไป เอาอีอีอีนี่อีนี่ดีกว่า มาเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย ทำไมเตียง มาดิ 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 มันใช้กรอบเพชรว่ะ อือหือ เนอะ เฮ้ย เล่นอยู่ดีๆ เจอ เจอ โอ้โห พี่เชลรู้ไหม ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ เป็นผู้เล่นใหม่เจอสิ่งสิ่งนี้เข้าไปนี่ผม อื้อหือ เนี่ย ไอ้เฉพาะเนี่ย ผมอยากให้เขา nerf มันไหม โคตรแรง มัน damage โคตรแรงครับ ผมมี คือแบบ ผมอยากถอนไอ้เกมนี้ทิ้งมากเลย เบสบอลเนี่ย เออเกมที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ผมอยากถอดเกมทิ้งมากเลย แอปชื่อโกเงินโกนเนี่ย ผมอยากไอ้ถอดแอปนี้มากเลยอะ โคตรน่ากลัวไอ้เกมเนี้ย โคตรน่ากลัวเลยอะคุณผู้ชม โคตรน่ากลัวเลยอะ โอ้โห ใครจะไปเล่นลงวะ คนเก่งๆเงี้ยใช้ อือหือ ตายแล้วคนดังนี่คือ ทุกคนที่เขาเล่น blockmango เกมเนี้ยนะ อือหือ เล่นเบสบอล โอ้โห เขาเล่นด้วยอันเนี้ย อือหือ ผมเกลียดมากเลยอะ ผมผมไม่กล้าแบบ ไม่กล้าแบบ ไม่กล้าไปท้าเขามากเลยนะ ผมอยากหนีมากกว่านะเอาที่จริงอะ เฮ้ยเขาควรจะ nerf นะครับเดี๋ยวมันจะไม่สนุก พอคนเล่นเขาจะเล่นน้อยลงนะอย่างเงี้ยไม่เอานะ เดี๋ยวคนก็เล่นน้อยลงเข้าไปใหญ่เพราะว่ามันเนื่องจากที่มันแบบมันโหดเกินไปทำให้มันโหดโกรธจนที่ผู้เล่นเขาสู้ไม่ได้อย่างนี้ผมแบบ ผมไม่โอเคนะครับผมไม่โอเคนะ อย่างนี้ผมผมไม่โอเคนะครับ แบบนี้ผมไม่โอเค โอ้ พร้อมเลยซะด้วย เดี๋ยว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  อืม หนีอยู่อย่างเดียวแต่ละคน ไป ทิ้งไม่ใช้ อือหือ ผมคิดว่ามันควร nerf ไอ้นี่เนี่ยเนี่ยไอชาไอทาเลตความสามารถเนี่ยผมจะว่ามันควรจะ nerf นะ เฮ้ย บิว อยู่มันอยู่นั่นมันอยู่นั่น อยู่นั่นมันอยู่นั่น อยู่นั่นมันอยู่นั่น ไม่ทำลายเตียงผมจะทำลายเตียง พอไม่ทำลายเตียงผมจะทำลายเตียง นะครับ ร่วมชูชีพ อืม เอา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 อืม เฮ้ยตายแล้วชม ถอดเกมทิ้งดีกว่าผมไม่คิดว่านะถอดเกมทิ้งดีกว่า อืมผมไม่อยากเล่นแล้วเนี่ย อยากถอดเกมมันทิ้งมากเลย ดีๆจะได้ไม่ต้องเล่นเกมนี้ไปเล่นยากยิบเลย เล่นยากยิบเลย อย่าให้มันแพ้นะ โอ้โห เฮ้ย ผู้ชม มาผมจะถอดเกมทิ้งแล้วนะถ้าอย่างนั้นนี่ผมแบบ เฮ้ย ใครบีเอาความสามารถมาจากไหนวะนะโอ้จะมีสายไฟ โอ้โหเกลียดอ่ะเกลียดอ่ะโอเคผมออกได้แล้ว โอเค ปิดไปเลย นั่นแหละครับมาผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะมาถอนเกมทิ้งกันนะครับพูดจริงจะถอนเกมทิ้งนะครับคุณทำเกมนี้นะครับมันสนุกตรงไหนเนี่ย อือฮึมันสนุกตรงไหนเนี่ย เฮ้ย ไม่สนุกเลย เล่นยากยิบเลย เล่นยากยิบเลย มาผู้ชมครับ ผมจะมาถอนเกมทิ้งนะ พร้อมยังผู้ชม นะ มาดู โอเคครับ นี่คือสถิติที่ผมเล่นนะครับนะ โอเค วันนี้เราจะมาถอนเกมนี้เกมทิ้งกันนะครับผมนะ เนื่องจากที่คุณนะครับ เขาอัปเดตเดี๋ยวคุณมันจะเล่นน้อยลงเงี้ย ไม่เอานะ ไม่เอานะครับ อันนี้นะ ทีหลังก็ ช่วยลบด้วยนะครับ ผมบอกไปแล้วนะ คุณ คุณที่คนสร้างเบสวอลช่วยนะ ถ้าคุณปรับแล้ว ผมจะกลับมาเล่นใหม่ บายบาย ตกลง ผมไม่เล่นแล้วเกมนี้ นะครับ ผมไม่เล่นแล้ว ผมไม่เล่นแล้ว ตกลงครับผม อ่า เฮ้ย โอโอเคครับ มาก็ก็จบคลิปกันเท่านี้เลยนะครับผมนะ ก็ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ โอ้โหกำลังใจให้ผมหน่อยเถอะนะครับผมนะ ก็กดติดตามกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับนะ โอ้โหวันนี้ผมแบบพยายามมาก แต่ว่าเจอไอ้พวกไอ้ไอ้นั่นอะ โอ้ยไอ้พวกความสามารถ โอ้โห อยากให้มัน ตัดไปเลยอยากให้เหลือแค่รูนก็พอแล้ว โอ้โห เกมนี้ยุ่งยากกับผู้เล่นใหม่ใครจะไปสู้ลงว่าผู้ชมเนี่ย เฮ้ยก็ประมาณแค่นี้นะครับผมนะ ถ้าเกิดใครไม่เป็นสายเติมนี่คือ อืม จบ จบแล้ว ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับนะ ก็ไปค่อยเป็นกำลังใจผลเกมหน้าดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมไม่เอาแล้วนะเอ้ย เหนื่อยจริงๆ